ตอนนี้เตรียมจะขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะทุกคน อ่า ลูกสาวขับรถนะวันนี้ ไปเลย คุณแม่อยู่ข้างหลัง คุณพ่อคุณลูกอยู่ข้างหน้า
ลงเนิน
อุ้ยอุ้ย รถสาย ดูการพัฒนา
แท็กซี่จี้ตูดหนูอะ
ฝีมือ
เอาไปเรื่อยๆเลยปล่อยมันไปแล้วมันดี
ดูการพัฒนาฝีมือของ
รู้ว่าขับรถใหม่
ลูกสาวนะคะ
คนขับรถใหม่ก็ต้อง
ไม่ได้ขับนาน ดูว่าลืมไหม
หลบเลยไฟเลี้ยวแล้วบอกว่าตีก็คือตีรอแล้วก็หลบถ้ามีรถก็ไป มีรถเร็วนะรถเลนเนี้ย
เห็นอยู่
แค่ไปทีละเลนอย่าคล่อมเลน ถ้าจะขยับเปลี่ยนเลนไปทีละเลน
โคตรเร็วอ่ะ อันนี้ต้องตีขวาอีกปะ
ยังยังดูดูจังหวะ
ซอนระวังรถข้างๆเลยเด้อลูกก่อนที่ตีขวา
ตีขวารอไว้ก่อนดูจังหวะรถถ้าว่างๆไกลก็ออกไปเลยตีส่งไว้อย่าเหยียบเลย ต้องเร่งไว้ตลอด ออกก่อน
เพราะว่ารถมันไวในมอเตอร์เวย์น่ะ
อันนี้ต้องตีขวาอีกปะ
ตีดิดูมองเลนข้างหน้าเราต้องออก
พอแล้วพ่อก่อนพ่อให้ลูกไปด้วยก่อน เพราะว่ารถมันมาไวมากเลยมอเตอร์เวย์น่ะ
คอยจับเลนขวาไว้เลนซ้ายไว้
โอเคอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
ไม่ต้องตีแล้วใช่ปะ
ไปเลนเลนรถช้า
ตื่นเต้นนะเนี่ยอันเนี้ยเพราะว่าไม่เคยออกทางเร็วขนาดนี้มาก่อน
อืม มอเตอร์เวย์รถมันเร็วเราค่อยๆไป ไปเลน
ก็เลยบอกพ่อไงว่าตื่นเต้น
ไปเลนนี่แหละ ไม่ต้องเข้ากลางหรอกเพราะว่ารถมันไว
ก็ก็ เลนรถสิบเกาะไว้
เฮ้ยตื่นเต้นจริง
มุมโค้งมันหักศอกอย่างนี้ต้องดู
หมุนหมดปะ
ค่อยๆหมุน
ค่อยๆวน จ้า มาถึงมอ
เกือบตุย
เอออยู่ซ้ายขวาระวังขึ้นไปถึงมอเตอร์ไซค์
มาถึงมอลาดกระบังแล้วค่ะ ไปออกกำลังกายรอน้องน้องอ่านหนังสืออยู่ เลี้ยวขวาไปออกกำลังกายสนามกีฬาดีกว่าเรา
ไม่งั้นคนขับรถเขาไปไหนเขาไม่ศึกษาเส้นทางก่อนหรอก
หนูมีพ่อไงหนูเลยไม่ศึกษา หนูเอาสมองมาแบบ
จังหวะเมื่อกี้ก็ต้องถามดิว่ารถยังไง
ว่าแม่พูดอยู่ว่ารถไวมาก
ไป ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เอาพ่อเก็บไว้ในรถ
ไม่เชื่อมาก